สวัสดีครับ อาจารย์ณชัยนะครับ ก็วันนี้จะมาสอนเรื่องของการสร้าง backlink นะครับ เราสามารถสร้าง backlink ที่มีคุณภาพได้ภายใน 2 นาทีนะครับ เรามาเริ่มกันเลยนะครับ ทำไมถึงใช้คำว่า backlink ที่มีคุณภาพ เพราะว่า backlink ตรงนี้จะมาจากเว็บไซต์ที่มีคุณภาพนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเพราะอะไรนะครับ เริ่มกันเลยนะฮะเข้าที่ Google นะครับ เมื่อเข้า Google แล้วนะครับ พิมพ์คำว่า Google Site นะครับ ซึ่ง Google Site เนี่ยเลือกอันนี้นะฮะ site.google.com เป็นบริการของทาง Google เองนะครับ เพราะฉะนั้นผมถึงใช้คำว่าไซต์คุณภาพ เพราะว่าเป็นเว็บไซต์ที่มาจากทาง Google แล้วก็ฟรีด้วยนะครับ เราสามารถที่จะจบภายใน 2 นาทีนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ กดเครื่องหมายบวกตรงนี้นะฮะด้านมุมขวาล่างนะครับ สร้างเว็บไซต์ใหม่นะครับ เสร็จแล้วระหว่างที่รอนะฮะ เราก็ไปเอาเว็บไซต์ของเรานะครับ เพื่อการสร้าง backlink นะครับ เราเข้าเว็บไซต์ของเรา นี่นะฮะเรามาเริ่มกันเลยนะครับ ตรงนี้เราก็อาจจะใส่ title ลงไปนะครับ <coughs> บาบานะครับ ส่วนตรงนี้นะครับเป็น content นะครับผมไปเอา content ก่อนเนาะ คลิกหนึ่งทีนะครับ เราก็เลือกตรงกลางเนี่ยครับว่าข้อความนะครับ เราจะได้เป็น content ตรงกลางนี้แล้วนะครับ แล้วเราไปกับเว็บไซต์เรานะฮะ เว็บไซต์เราใส่ตรงนี้หนึ่งที่นะครับ เราก็ทำ backlink นะครับ จะใส่ตรงไหนก็ได้นะครับ ที่เป็น keyword ของเรานะครับ ตรงนี้ในภาษาของ SEO เรียกชื่อนึงว่า Anchor Text นะครับ กดใช้ไปนะครับ เสร็จแล้วกดเผยแพร่เท่านั้นเองนะครับเสร็จแล้วครับกับการสร้าง backlink คุณภาพนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ถ้าท่านใดสนใจอยากจะทราบข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับดิจิตอลไม่ว่าเป็น SEO SEM หรือ WordPress เป็นต้นก็สามารถที่จะกด Subscribe ได้นะครับ ขอบคุณครับ